ลูกาบทที่เจ็ด ทรงรักษาทาสของนายร้อย เมื่อพระองค์ตรัสคำเหล่านั้นให้คนทั้งหลายฟังเสร็จแล้ว พระองค์จึงเสด็จเข้าไปในเมืองคาเปอรนาอุม มีทาสของนายร้อยคนหนึ่งที่นายรักมากป่วยเกือบจะตายแล้ว เมื่อนายร้อยได้ยินถึงพระเยซูจึงใช้ผู้ใหญ่บางคนของพวกยิว ให้ไปอ้อนวอนเชิญพระองค์เสด็จมารักษาทาสของตน เมื่อเขาเหล่านั้นมาถึงพระเยซูแล้วเขาก็อ้อนวอนพระองค์ด้วยใจร้อนรนว่า นายร้อยนั้นเป็นคนสมควรที่พระองค์จะกระทำการนั้นให้ท่าน เพราะว่าท่านรักชนชาติของเรา และท่านเองได้สร้างธรรมศาลาให้เรา และพระเยซูจึงเสด็จไปกับเขา เมื่อไปเกือบจะถึงตึกแล้ว นายร้อยจึงใช้เพื่อนฝูงไปหาพระองค์ทูลว่า พระองค์เจ้าข้าอย่าลำบากเลย เพราะว่าข้าพระองค์เป็นคนไม่สมควรที่จะรับเสด็จพระองค์เข้าใต้ชายคาของข้าพระองค์ เพราะเหตุนั้น ข้าพระองค์จึงคิดเห็นว่าไม่สมควรที่ข้าพระองค์จะไปหาพระองค์ด้วย แต่ขอพระองค์ตรัสสั่งและบ่าวของข้าพระองค์จะหายโรค ข้าพระองค์ทราบดี เพราะเหตุว่าข้าพระองค์อยู่ใต้วินัยทหาร แต่ก็ยังมีทหารอยู่ใต้บังคับบัญชาของข้าพระองค์ ข้าพระองค์จะบอกแก่คนนี้ว่าไป เขาก็ไป บอกแก่คนนั้นว่ามา เขาก็มา บอกบ่าวของข้าพระองค์ว่าจงทำสิ่งนี้ เขาก็ทำ เมื่อพระเยซูทรงได้ยินคำเหล่านั้นแล้ว ก็ประหลาดพระทัยด้วยคนนั้น จึงทรงเหลียวหลังตรัสกับประชาชนที่ตามพระองค์มาว่า เราบอกท่านทั้งหลายว่า แม้ในพวกอิสราเอล เราไม่เคยพบศรัทธามากเท่านี้ ฝ่ายคนที่รับใช้มานั้น เมื่อกลับไปถึงตึก ก็ได้เห็นทาสนั้นหายเป็นปกติแล้ว พระเยซูทรงเรียกบุตรแม่ม่ายที่นาอินให้เป็นขึ้น ต่อมาพระองค์เสด็จไปยังเมืองหนึ่ง ชื่อนาอิน เหล่าสาวกของพระองค์กับคนเป็นอันมากก็ตามพระองค์ไป เมื่อมาใกล้ประตูเมืองนั้น ดูเถิด มีคนหามศพชายหนุ่มคนหนึ่งมา เป็นลูกคนเดียวของแม่ และนางก็เป็นหญิงม่าย ชาวเมืองเป็นอันมากมากับหญิงนั้น เมื่อพระองค์ได้ทรงเห็นมารดานั้น พระองค์ทรงเมตตากรุณาเขา และตรัสว่า อย่าร้องไห้ และพระองค์เสด็จเข้าไปใกล้ถูกต้องโลง คนหามศพนั้นก็หยุดยืนอยู่ พระองค์จึงตรัสว่า ชายหนุ่มเอ๋ย เราสั่งเจ้าว่า ลุกขึ้นเถิด คนที่ตายนั้นก็ลุกนั่งเริ่มพูด พระองค์จึงทรงมอบชายหนุ่มให้แก่มารดาของเขา ฝ่ายคนทั้งปวงมีความกลัว และสรรเสริญพระเจ้าว่า ท่านผู้เผยพระวจนะใหญ่ ได้เกิดขึ้นท่ามกลางเรา และพระเจ้าได้เสด็จมาเยี่ยมเยียนชนชาติของพระองค์แล้ว และกิตติศัพท์ของพระองค์ได้เลื่องลือไปตลอดทั่วยูเดีย และทั่วแว่นแคว้นล้อมรอบ ผู้ส่งข่าวของยอห์นผู้ให้รับบัพติศมา ฝ่ายพวกศิษย์ของยอห์นก็ได้เล่าเหตุการณ์ทั้งปวงนั้นให้ท่านฟัง ยอห์นจึงเรียกศิษย์ของท่านสองคน ใช้เข้าไปหาพระเป็นเจ้าทูลถามว่าท่านเป็นผู้ที่จะมานั้นหรือ หรือจะคอยผู้อื่น เมื่อคนทั้งสองมาถึงพระองค์แล้วเขาทูลว่า ยอห์นผู้ให้รับบัพติศมาใช้ข้าพเจ้ามาหาท่าน ให้ถามว่าท่านเป็นผู้ที่จะมานั้นหรือ หรือจะต้องคอยผู้อื่น ในเวลานั้นพระองค์ได้ทรงรักษาคนเจ็บเป็นอันมากให้หายจากความเจ็บและโรคต่างๆ และให้พ้นจากผีร้ายและคนตาบอดหลายคนพระองค์ได้ทรงรักษาให้เห็นได้ แล้วพระองค์ตรัสตอบศิษย์สองคนนั้นว่าจงไปแจ้งแก่ยอห์นตามซึ่งท่านได้เห็นและได้ยิน คือว่า คนตาบอดก็หายบอด คนง่อยเดินได้คนโรคเรื้อนหายสะอาดคนหูหนวกได้ยิน คนตายแล้วเป็นขึ้นมาและข่าวประเสริฐก็ประกาศแก่คนอนาถา บุคคลผู้ใดไม่เห็นว่าเราเป็นอุปสรรคผู้นั้นเป็นสุข เมื่อผู้สื่อข่าวทั้งสองของยอห์นไปแล้วพระองค์จึงตรัสกับประชาชนถึงยอห์นว่า ท่านทั้งหลายได้ออกไปในถิ่นทุรกันดารเพื่อดูอะไร ไม่ใช่ดูต้นอ้อไหวโดยถูกลมพัดนะ ถ้าอย่างนั้น ท่านทั้งหลายได้ไปดูอะไร ดูคนนุ่งห่มผ้าเนื้ออ่อนนิ่มหรือ ดูเถิดคนนุ่งห่มผ้างดงามและอยู่อย่างฟุ่มเฟือยย่อมอยู่ในราชสำนัก แต่ท่านทั้งหลายออกไปดูอะไร ดูผู้เผยพระวจนะหรือ แน่ทีเดียว และเราบอกท่านว่าท่านนั้นเป็นผู้ประเสริฐยิ่งกว่าผู้เผยพระวจนะเสียอีก คือยอห์นนี่แหละที่พระคัมภีร์กล่าวถึงว่า เราใช้ทูตของเราไปข้างหน้าท่าน ผู้นั้นจะเตรียมมรรคาของท่านไว้ข้างหน้าท่าน เราบอกท่านทั้งหลายว่าในบรรดาคนที่บังเกิดจากผู้หญิงมานั้น ไม่มีผู้ใดใหญ่กว่ายอห์น แต่ว่าผู้ที่ต่ำต้อยที่สุดในแผ่นดินของพระเจ้าก็ใหญ่กว่ายอห์นเสียอีก ฝ่ายคนทั้งปวงเมื่อได้ยินรวมทั้งพวกเก็บภาษีด้วย ก็ได้รับว่าพระเจ้ายุติธรรม โดยที่เขาได้รับบัพติศมาของยอห์นแล้วแต่พวกฟาริสีและพวกบาเรียน ไม่ยอมรับพระประสงค์ของพระเจ้าสำหรับเขาโดยที่มิได้รับบัพติศมาจากยอห์น เหตุฉะนั้นเราจะเปรียบคนยุคนี้เหมือนกับอะไรดี เปรียบเหมือนเด็กนั่งที่กลางตลาดร้องแก่เพื่อนว่า พวกฉันได้เป่าปี่ให้พวกเธอและเธอไม่ได้เต้นรำ พวกฉันได้พิลาปร่ำไห้แต่พวกเธอไม่ได้ตีอกชกหัว ด้วยว่ายอห์นผู้ให้รับบัพติศมาก็ไม่ได้รับประทานขนมปังหรือดื่มเหล้าองุ่น และท่านทั้งหลายว่า มีผีเข้าสิงอยู่ ฝ่ายบุตรมนุษย์มาทั้งกินและดื่มและท่านทั้งหลายว่า ดูเถิดนี่เป็นคนกินเติบและขี้เมาเป็นมิตรสหายกับคนเก็บภาษีและคนนอกรีต แต่พระปัญญาก็ปรากฏว่าชอบแล้วโดยบรรดาผลแห่งพระปัญญานั้น พระเยซูในบ้านของซีโมนพวกฟาริสี มีคนหนึ่งในพวกฟาริสีเชิญพระองค์ไปเสวยพระกยาหารกับเขา พระองค์ก็เสด็จเข้าไปในเรือนของคนฟาริสีคนนั้น แล้วเอนพระกายลง และดูเถิดมีผู้หญิงคนหนึ่งของเมืองนั้นเคยเป็นหญิงชั่ว เมื่อรู้ว่าพระองค์ทรงเอนพระกายเสวยอยู่ในบ้านของคนฟาริสีนั้น นางจึงถือพระอบน้ำมันหอมมายืนอยู่ข้างหลังใกล้พระบาทของพระองค์ ร้องไห้น้ำตาไหลเปียกพระบาท เอาผมเช็ดจุบพระบาทของพระองค์มาก และเอาน้ำมันนั้นชโลม ฝ่ายคนฟาริสีที่ได้เชิญพระองค์เมื่อเห็นแล้วก็นึกในใจว่า ถ้าท่านนี้เป็นผู้เผยพระวจนะก็คงจะรู้ว่าหญิงผู้นี้ที่ถูกต้องกายของท่านเป็นผู้ใด และเป็นคนอย่างไร เพราะนางเป็นคนชั่ว ฝ่ายพระเยซูตรัสตอบเขาว่า ซีโมนเอ๋ยเรามีอะไรจะพูดกับท่านบ้าง เขาทูลว่าท่านอาจารย์เจ้าข้าเชิญพูดไปเถิด พระองค์จึงตรัสว่า เจ้าหนี้คนหนึ่งมีลูกหนี้สองคน คนหนึ่งเป็นหนี้เงินห้าร้อยเหรียญเดนาริอัน อีกคนหนึ่งเป็นหนี้เงินห้าสิบเหรียญ เมื่อเขาไม่มีอะไรจะใช้หนี้แล้ว ท่านจึงโปรดยกหนี้ให้เขาทั้งสองคนในสองคนนั้นคนไหนจะรักนายมากกว่า ซีโมนจึงทูลว่า ข้าพเจ้าเห็นว่าคนที่นายได้โปรดยกหนี้ให้มากก็เป็นคนที่รักนายมาก พระองค์จึงตรัสกับเขาว่าท่านคิดเห็นถูกแล้ว พระองค์จึงทรงเหลียวหลังดูผู้หญิงนั้น และตรัสกับซีโมนว่า ท่านเห็นผู้หญิงนี้หรือ เราได้เข้ามาในบ้านของท่าน ท่านมิได้ให้น้ำล้างเท้าของท่านแต่นางได้เอาน้ำตาชำระเท้าของเราและได้เอาผมของตนเช็ด ท่านไม่ได้จุบเราแต่ผู้หญิงนี้ตั้งแต่เราเข้ามาไม่ได้หยุดจุบเท้าของเรา ท่านไม่ได้เอาน้ำชโลมศีรษะของเราแต่นางได้เอาน้ำมันหอมชโลมเท้าของเรา เหตุฉะนั้นเราบอกท่านว่าความผิดบาปของนางซึ่งมีมาก ได้โปรดยกเสียแล้ว เพราะนางรักมาก แต่ผู้ที่ได้รับการยกโทษน้อยผู้นั้นก็รักน้อย พระองค์จึงตรัสแก่นางว่าความผิดบาปของเจ้าโปรดยกเสียแล้ว ฝ่ายคนทั้งหลายที่เอนกายอยู่ด้วยพูดกันว่า คนนี้เป็นใคร แม้ความผิดบาปก็ยกให้ได้ พระองค์จึงตรัสแก่ผู้หญิงนั้นว่าความเชื่อของเจ้าได้ทำให้เจ้ารอดจงไปเป็นสุขเถิด